สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีแฟนวอลเลย์บอลสโมสรซาริเยเบริเดียสปอร์ทีมต้นสังกัดของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศแล้วก็น้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับคลิปนี้เนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่แอดมินเนี่ยหามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นใน ไอ จี ใน Facebook เนี่ยที่เขาพูดถึงน้องบุ๋มบิ๋มและก็น้องเพียวนะฮะซึ่งความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นความคิดเห็นหลังจากเกมที่ซาริเยเบริเดียสปอร์แพ้ต่อไดนาวิทสองต่อสามเซตนะฮะซึ่งต้องบอกว่าในเกมนี้เนี่ยน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเนี่ยลงมาเป็นสำรองทำไปได้สิบหกคะแนนนะฮะแล้วก็น้องเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยทำไปหกคะแนนนะฮะซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองสาวเนี่ยก็ได้ใจแฟนคลับจากชาวไทยแล้วก็แฟนคลับจากตุรกีนะฮะสำหรับโปรแกรมต่อไปเนี่ยซาริเยเนี่ยจะออกไปเยือนเฟเนมาเช่นะฮะทีมจากฝูงในวันที่สิบเก้าตุลาเวลา ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.ตามเวลาประเทศไทยนะฮะก่อนไปฟังคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ โดยคอมเมนต์แรกของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีเนี่ยเขาบอกว่าว้าวได้เห็นฟอร์มของชัชชุออนเธอไม่ธรรมดาจริงๆวันนี้เธอทำแต้มและเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี คอมเมนต์ต่อมานะครับถ้าให้ผมพูดถึงสองสาวจากไทยพวกเขาปรับตัวได้ดีทั้งสองคนวันนี้พวกเขาเล่นกันได้อย่างดีโดยเฉพาะชัชชุมีลูกตบที่ได้คะแนนหลายลูกเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับไม่เลวเลยสำหรับชัชชุออนเธอมีลูกตบที่ดีให้เวลาเขาปรับตัวกับมือเซตของเราอีกหน่อยฉันคิดว่าเราจะเป็นทีมที่น่ากลัวขึ้นแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับอัจฉราพรวันนี้เธออาจจะตบไม่ได้คะแนนมากแต่เธอสามารถเก็บกวาดลูกหยอดได้ดี คอมเมนต์ต่อมานะครับสองสาวจากไทยพวกเธอทั้งสองน่ารักหลังจบเกมพวกเธอไหว้ขอบคุณกองเชียร์พวกเราด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับยินดีต้อนรับสองสาวจากไทยพวกเธอจะได้ประสบการณ์ที่ดีจากที่นี่แน่นอนคอมเมนต์ต่อมานะครับสองหญิงแกร่งจากไทยวันนี้พวกเธอทั้งสองทั้งตบทั้งรับขุดได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับทีมของเราได้แฟนคลับเพิ่มจากประเทศไทยพวกเขาเข้ามารับชมในไลฟ์สดกันเยอะเลย คอมเมนต์สุดท้ายนะฮะสองสาวจากไทยได้ลงเล่นพร้อมกัน พวกเธอทำได้ไม่เลวเลย หวังว่าพวกเธอจะมีความสุขในการเล่นวอลเลย์บอลและใช้ชีวิตที่ตุรกีนะ และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลตุรกีแฟนวอลเลย์บอลสโมสรซาริเยเบริเดียสปอร์ที่พูดถึงน้องเพียวแล้วก็น้องบุ๋มบิ๋มนะครับอย่างแฟนคลับเนี่ยก็เป็นกำลังใจรอติดตามให้กำลังใจทั้งสองต่อไปนะครับก็โปรแกรมนัดถัดไปนะครับแอดมินก็ได้บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้ยังไงเนี่ยถ้ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวแอดมินจะหามาให้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ